สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ มีสภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณทำงานได้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยครับราวกับเวลาหยุดหมุนและทุกอย่างลงล็อกเป๊ะครับ มันเรียกว่า Flow หรือสภาวะลื่นไหล วันนี้นะครับ เราจะพาคุณไปรู้จัก Flow และวิธีปลดล็อกมันเพื่อทำงานได้โคตรมีประสิทธิภาพ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ Flow คือสภาวะที่คุณจดจ่อสุดๆกับงานที่ทำ ลืมเวลา ลืมความกังวล และรู้สึกเหมือนทุกอย่างไหลลื่นแบบไม่มีสะดุด ลองคิดภาพสตีเวนสปีลเบิร์กนะครับ กำกับหนังจนลืมกินข้าว หรือนักกีฬาที่ยิงประตูได้ในวินาทีสุดท้าย นั่นแหละครับคือ Flow มิไฮ ชิกเซนมิไฮ นักจิตวิทยาคนดัง บอกว่า Flow คือจุดสูงสุดของประสิทธิภาพและความสุขในการทำงานครับ แล้วทำไม Flow ถึงทำให้คุณปังครับ เพราะมันจะทำให้เราทำงานเร็วและดีขึ้นถึง สิบ เท่าครับ คุณจะเสร็จงานแบบไม่รู้ตัว และผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดครับ ทำให้ความเครียดหายเกลี้ยง ใน Flow นะครับ คุณจะลืมปัญหาทุกอย่างเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองเลยครับ และเราจะรู้สึกฟินสุดๆ เพราะ Flow เนี่ยทำให้คุณมีความสุขเหมือนได้รางวัลทุกครั้งที่ทำงานเสร็จเลยครับ เรามาดู ห้า เทคนิคปลดล็อก Flow ให้ทำงานโคตรปังครับ หนึ่ง ครับ เลือกงานที่ท้าทายแต่ไม่ยากเกินไปครับ เพราะ Flow นะครับ เกิดเมื่องานยากพอให้คุณตื่นเต้น แต่ไม่ถึงกับเครียดครับ ถ้าคุณเป็นนักเขียนลองเขียนบทความในหัวข้อใหม่ที่น่าสนใจครับ แต่อย่าเพิ่งเขียนนิยายยาวถึง ห้าร้อย หน้านะครับ มันมากเกินไปครับ สอง ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน ให้รู้ว่าคุณจะทำอะไร และอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน เช่น เขียนรายงานสองหน้าในหนึ่งชั่วโมง เคล็ดลับนะครับ แบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้สมองโฟกัสได้ง่ายขึ้นครับ สาม ขจัดสิ่งรบกวนให้หมดครับ ปิดแจ้งเตือนมือถือ และบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งทักมานะ เพราะการถูกขัดจังหวะนะครับ แค่หนึ่งนาที อาจทำให้คุณใช้เวลา สิบห้า นาที เพื่อกลับเข้าสู่โหมด Flow ครับ สี่ จัดสภาพแวดล้อมให้พร้อม สถานที่ทำงานที่ดีช่วยกระตุ้น Flow เช่น โต๊ะสะอาด แสงสว่าง หรือเพลงที่ช่วยโฟกัสครับ นักเขียนดังอย่าง เจ เค Rowling ที่เขียนเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์ เขาไปเขียนในคาเฟ่ที่เงียบสงบเพื่อเข้าสู่ Flow ครับ ห้า ฝึกฝนและอดทน Flow นะครับ ต้องใช้เวลาฝึกทำสิ่งที่คุณรักบ่อยๆ แล้วสภาวะนี้จะมาเองครับ ให้เราเริ่มด้วยการทำงานแบบโฟกัส ยี่สิบห้า นาที แล้วค่อยเพิ่มเวลาครับ อีลอน มัสก์นะครับ เคยเล่าว่าเขาตกอยู่ใน Flow ขณะออกแบบจรวด SpaceX จนลืมเวลาเป็นวันๆเลยครับ นักกีฬาโอลิมปิกอย่างยูเซน โบลต์บอกว่าในสภาวะ Flow เขารู้สึกเหมือนวิ่งช้าลง แต่จริงๆแล้วเร็วสุดในโลกเลยครับ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง ง่ายๆครับ ก็ทำมันตอนนี้เลยครับ ให้คุณเลือกงานที่คุณชอบ หรืออยากเก่งหนึ่งอย่างครับ ปิดทุกสิ่งที่รบกวน ตั้งเป้าเล็กๆ เช่น ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีหยุด ลองทำทุกวันครับ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกถึง Flow ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เจ๋งไปเลยใช่ไหมครับ Flow คือกุญแจสู่การทำงานที่โคตรมีประสิทธิภาพ และมีความสุขไปพร้อมกันครับ ลองใช้ ห้า เทคนิคนี้ แล้วคุณจะพบว่าตัวเองเก่งขึ้น เร็วขึ้น และฟินขึ้น อยากรู้ว่า Flow เปลี่ยนชีวิตคุณได้ยังไงนะครับ ลองทำแล้วคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ